สวัสดีช่วงเช้าครับผมนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับวันนี้มาดู ทุเรียนของบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับหลายคนอาจจะ ติดตามมายังไม่เคยเห็นปลูกทุเรียนปลูกอะไรเลยนะครับบางท่านก็แนะนำให้ปลูกทุเรียนไว้หน่อยนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ที่ผมเองก็คิดไว้ อยู่นะครับตอนนี้พามาดู <laughs> ต้นทุเรียนที่ ผมลงไว้ในตะกร้านะตัวนี้ประมาณเก้าเดือนแล้วนะครับไอเราก็คิดว่า เอามาปลูกเลยเนี่ยผมเคยปลูกมา นานแล้วแหละทุเรียนแต่มันก็ไม่รอด นะครับก็รอบนี้นะครับเอาตั้งแต่ ต้นเล็กๆมาเลยนะครับอันนี้ อันนี้เก้าเดือนแล้วนะครับ อ่าเก้าเดือนแล้ว มาดูครับอันนี้ก็คือกิ่งที่แตกออกมานี่ก็คือกิ่งใหม่ทั้งหมดนะฮะกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ แล้วก็นี่ครับ แตกตอนนี้แตกยอดแตกอะไรเรื่อยๆเลยครับนะฮะตอนนี้กำลังจะเอาไปไว้ฝั่งนู้นนะครับ หลังบ้านฝั่งนู้น นะครับหนึ่งต้นนะครับไว้ในตะกร้าเลยนะฮะผมเห็น บางเจ้าปลูกในตะกร้ามันก็ได้กินนะฮะ ตอนนี้และอย่างดินที่นาที่บนคันสะผมเนี่ยมันมันแข็งแล้วมันไม่ใช่ดินใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องบำรุงหน่อยนะครับเบื้องต้นก็ ลองเอาไว้ในตะกร้าก่อนนะครับไม่มีความรู้เลยครับเรื่องต้นทุเรียนเรา ศูนย์เลยนะครับ แต่ว่า ก็อยากลองปลูกดูปลูกตายก็จะปลูกอีกนะครับถ้ามันตายก็จะปลูกอีกนะครับนี่ลำต้นมันใหญ่มากนะฮะตอนที่ซื้อมาเนี่ยต้น เล็กนิดเดียวเท่านิ้วก้อยนะครับดูตอนนี้นะฮะเนี่ยครับผม เนี่ยครับไม่รู้ว่าถ้าจากสภาพแบบนี้มันแข็งแรงหรือเปล่านะครับ ใครที่ พอจะ มีความรู้เรื่องนี้ ชัดเจนดีก็ก็แนะนำด้วยนะครับนะฮะ ดินตอนนี้ อ่าเป็นดิน เป็นดินที่สำหรับปลูกเป็นดินสีดำนะครับซื้อมาเทไว้นะแล้วก็ตัวนี้ผมฉีกถุงออกนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะมีรากเขาโผล่มาแล้วนะครับ แต่ว่าโผล่มาแล้วเนี่ยเขาก็ มันก็ตายนะครับแล้วก็น่าจะสร้างใหม่ นะฮะ รากมีอยู่สองต้นแล้วต้นต้นเนี่ยตอนนี้ความ เจริญเติบโตเนี่ยต้นเนี่ยเท่าๆกันเลย <laughs> เท่าๆกันเลยนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็อ่า ไอ้พริกต้นพริกมัน เกิดข้างๆแต่ไม่อยากเอาพริกออกนะฮะ <laughs> เพราะว่า เอาไว้กินด้วยนะครับ นี่ครับ มันก็ใบมันก็อันนี้ขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วกิ่งที่มันแตกเนี่ยกิ่งก็เริ่มโตแล้วนะฮะ กิ่งเนี้ยเริ่มโตผมดูแล้วมันมันแข็งแรงแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราเอาต้นสูงประมาณนี้เนี่ย สูงประมาณ เกือบ หนึ่งเมตรกว่าเนี่ยสูงหนึ่งเมตรกว่าประมาณนั้นอ่ะต้องทำร่มให้มันไหมนะฮะอันนี้ก็ต้องขอคำแนะนำพี่ๆด้วยนะครับ เผื่อได้กินครับผมสองต้นเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาลงอีกนะฮะเดี๋ยวจะเอามาลงอีกนะฮะ แถวบ้านเนี่ยเขาปลูกกัน ปลูกกันเยอะมากแล้วในใน อยู่บัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับผมอำเภอบัวเชษนี่มีสวนทุเรียนเยอะมากแล้วนะครับเป็นสิบไร่ก็มีนะ นะครับเป็นสิบไร่ก็มีแล้วก็ทยอยปลูกกันแต่ละบ้านแต่ละสวนเนี่ยปลูกกันเยอะมากนะครับลูกค้าที่ผมไปติด ปั๊มโซลาร์เซลล์ให้เนี่ยก็ ปลูกทุเรียนกันทั้งนั้นเลยเป็นพืชที่ปลูกไว้ต่อไปผมคิดว่าน่าจะมีเกือบทุกบ้านนะฮะเพราะว่าปลูกแล้วก็ได้กินนะครับได้กิน นี่ครับผม ก็คอยมาติดตามครับ นะฮะอีกคนหนึ่งที่ใครที่แนะนำตั้งนานแล้วนะผมเองก็มีความคิดที่จะปลูกตั้งนานแล้วแต่ขอ เอามา ไว้ในตะกร้าก่อนนะ ไว้ในตะกร้าก่อนนะครับโอเคครับผมนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็ดูดูติดตามการปลูกทุเรียนนะฮะที่ปลูกไว้ในครัวเรือนเอาไว้กินเองนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ